นี่เห็นกีตาร์ต้องใครล่ะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะสำหรับโฉมหน้า 2 คณะกรรมการเลือกนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 8 Rocker พี่แมวจีรศักดิ์นะผมชอบมากนะครับผม และสาวอินเตอร์อย่างทาทายังนะครับ ที่งานนี้มาชิมลางเป็นกรรมการคัดเลือกน้องๆ ที่มีฝันถึง 3 ภาคนะครับ ภาคอีสานภาคใต้และภาคเหนือครับ ซึ่งต่างทั้งคู่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าตื่นเต้นไม่น้อย และก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำน้องๆทุกอย่างเพื่อให้เข้ารอบครับ
มันน่าจะเป็นผลดีกับการพัฒนา ทักษะในการร้องเพลงของน้องๆ การแสดงรวมถึงเรื่องของดนตรีด้วยนะครับทุกๆอย่างไอตอนคอมเมนต์เนี่ยมันง่าย มันเหมือนกับว่าเรามานั่งตินู่นตินี่ คนติเนี่ยง่ายครับ เรื่องติง่าย แต่ว่าการที่จะสอน มันยากกว่า คือติเนี่ยเขาไปทำอะไรมาจากไหนไม่รู้ฮะเราก็ติไปเราชอบไม่ชอบเราก็บอกไป แต่ว่าสอนเนี่ย คือผมเรียกว่าสอนนะที่ว่าคัดเลือกมาเนี่ยก็คือดูแล้วว่าคนนี้บกพร่องตรงนี้หรือแต่ว่าเขามีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปได้ดีนะเราก็ให้เขาเข้ารอบมาแล้วเราก็จะไปพัฒนาเขาในส่วนที่เขาขาด ก็คาดหวังว่าจะดีขึ้นไปอีกนะครับ เพลงที่เลือกมาร้อง การแสดงที่แสดงออกไป ผมอยากจะให้ ทำให้ผมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเป็นดนตรีให้มากขึ้นไปอีก คือ ผมไม่อยากดูโชว์แค่ว่า อยู่โชว์หนึ่งแล้วก็จบไปอะไรเงี้ย ผมอยากจะดูโชว์แล้วผมรู้สึกประทับใจว่าไอ้เนี่ยมันนักร้อง
เตรียมอะไรมาบอกมาสอนน้องๆคะ
ก็คงเป็นกำลังใจมากกว่านะคะ เพราะว่า หลักการของทาคงเป็นคณะกรรมการแบบให้กำลังใจทาบอก theory ของทาแล้วก็คือแบบว่าหลักการของทาคือล้มแล้วไม่ข้าม
แตกต่างกันไหมคะจากการเป็นนักร้องแล้วต้องมาแบบว่าเป็นกรรมการ
แตกต่างมาก <laughs> แตกต่างมากแล้วก็หนักใจมาก เพราะ ว่าทาเป็นคน ไม่ชอบติคน ก็คาดหวังคือไม่มากไม่น้อยนะคะ เพราะว่าอยากให้น้องๆ กล้าแสดงออกมากกว่า อยากให้เด็กไทยกล้าแสดงออกมากขึ้น
เห็นโฉมหน้า 2 กรรมการไปแล้วนะครับ รับรองเลยว่าการออดิชั่นของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ต้องสนุกสนานและก็เข้มข้นอย่างแน่นอนเลยละครับ
ครับ